ตะแบก พื้นที่ในตัวของคุณว่างไหมเนี่ยฉันมีอะไรจะแบ่งให้สักสี่สิบชิ้นนะนะ
มันหนักเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ไม่ไม่มั่นใจเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยมันหนักไม่มากหรอกแค่ศูนย์จุดสี่ศูนย์เอง
อ๋อได้เลยได้เลย
ได้ไปแล้วอย่าตกใจนะตั้งใจทำมาให้เลยเนี่ย อืม ยาคลายกล้ามเนื้อนะเวลาปวดเมื่อยลองใช้ดูนะ เดี๋ยวคอ
กล้ามเนื้อคนอื่นละสิ
<laughs> ใช่นะเดี๋ยวเจ้าถ้าไปฉีดใครส่งเดชนะ เอาเอ่อถึงกับเป็นอัมพาตเลยนะ
เดี๋ยวนะ ไว้เจอใครที่มันดูท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรก็ค่อยแกล้งๆไปใกล้ๆแล้วค่อยจิ้มดูแล้วกัน
โอ้ใช่นะ พวกนี้ไม่ต้องให้มัน เอ่อ เสียเสียชีวิตไวหรอกนะ ต้องให้มันแบบทุรนทุรายนะ
อืม ก็ฉีดแล้วก็ไปโยนไว้บนเขาหรือไม่ก็ในป่าใกล้ๆนั่นแหละ
<laughs> เช่นว่าจะหาเอาไว้ฉีดผู้หญิงบ้างนะ
อืม
ฉันชอบแบบอืม แบบไม่เออไม่หมดสติอะ แต่ยังมีความรู้สึกอยู่อะไรประมาณนี้
แหมถ้าอย่างนั้นจับมัดแล้วขึงไม่ง่ายกว่าหรือไง
<laughs> แต่ขี้เกียจวัดอะชอบจิ้มไปเลยให้มันจบๆไป แล้วนี่จะเข้าลงนอนแล้วหรือยังเนี่ย
อืมสักแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกวียนใหม่มาก่อนเดี๋ยวจะเอาไอ้ยานี่เก็บไว้ในเกวียนเดี๋ยว ทะเลอะทะล่าทิ่มแขนตัวเองแล้วจะยุ่งเอา
<laughs> โอ้โห โอ้แดดเปรี้ยงขนาดนี้นอนไหวหรือไงเนี่ย หรือว่าออกหากินกลางคืนน่ะพักผ่อนกลางวัน
อืมนอนได้หมดแหละเดี๋ยวหลบแดดหน่อยก็นอนได้แล้ว
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวฉันเอา หนังสัตว์ไปขายก่อนนะ
โอ้ได้เลยเมื่อไหร่ปลามันจะราคาดีเนี่ยฉันเก็บไว้จนมันจะเน่าหมดแล้ว
<laughs> ฟิตไว้ในเกวียนก่อนก็ได้นะ
นายธนาคารบอกเหม็นคาวมากเลยเมื่อไหร่คุณจะเอาไปสักที
นี่ ต้องเป็นลมควันนะนะ ไม่ต้องคอดเก็ตหรอก
อืม <laughs>
เดี๋ยวฉันเอาหนังสัตว์ไปขายก่อนนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันก็แล้วกัน
ได้เลย